สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับแผนกไฟฟ้าและเครื่องทำความเย็น กับผมนายอนันต์วัดแช่ม ตำแหน่งช่างไฟฟ้าชั้นสี่ สำหรับวันนี้นะครับ จะมาทำการสอนวิธี ถอดถังเครื่องซักผ้าฝาบน เพื่อมาทำการ ทำให้ถังสะอาด สาเหตุสาเหตุคือ เวลาซักผ้าขาวแล้วผ้าจะออกสีแบบไม่ขาวอ่ะคือถังภายในสกปรก สำหรับวันนี้เราจะมาถอด เอาถังออกมาล้างทำความสะอาด และประกอบลงไปใหม่ เพื่อให้ ความสกปรกนั้นหายไปครับมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรก เราต้องถอดบอร์ดก่อนนะครับถอดบอร์ดเพื่อทำการจะยก ยกฝาฝานี้ขึ้นเพื่อจะเอาถังออก มีน็อตอยู่สามตัวสำหรับสำหรับฝารุ่นนี้ ถอดน็อตแล้วยกขึ้นบางรุ่น ต้องตบซ้ายขวาเพื่อเพื่อเอาเอาเอาบอร์ดออก ตัวที่หนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ยก แล้วดึงมาข้างหน้า ก็จะพบแล้วครับบอร์ด เพื่อเพื่อความสะดวก กลัวบอร์ดจะโดนน้ำก็ ถอดได้นะครับบอร์ดจะมีซ็อกเก็ต ก่อนจะถอดแนะนำแนะนำให้ให้ เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้ก่อน เวลาใส่จะได้ไม่หลง แต่ซ็อกเก็ตก็จะบังคับอยู่แล้วครับว่า ลงช่องไหนลงรูไหน หวังว่า ทุกบ้านคงมีนะครับ บอร์ดออกกลัวโดนน้ำครับกลัวโดนน้ำโดนน้ำแล้วจะมีปัญหาทีนี้จะมีน็อตอีกสองตัว เพื่อจะยก ฝาบนขึ้น ตัวนี้ต้องจำไว้นะครับตัวนี้ตัวตัวใหญ่หน่อย ข้างหน้าสองตัวมีข้างหลังอีกสองตัว สี่ตัว ต้องหาที่พิงนะครับพอดีวันนี้ผม ใช้ใช้ใช้สายไฟประคองประคอง มันจะออกท่านี้นะครับ ถ้าถ้าอยู่ข้างฝาก็ <coughs> พิงได้เลย อันนี้ไม่มีข้างฝาผมต้องใช้ เชือกห้อย โอเคครับ ทีนี้ภายใน <coughs> ภายใน ภายในนะครับจะต้อง เห็นไหมครับเห็นภายในไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะซูมเข้าภายในให้ดู ว่าต้องถอดตัวไหนมั่ง นี่ตัวนี้เป็นฝาครอบน็อต ที่ยึดแกนใบซัก น็อตยึดแกนใบซัก เป็นเบอร์สิบ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือต้องใช้บล็อกนะครับ นี่ก็มาถอดฝา ฝาครอบบน มีน็อตสี่ตัว มีทั้งหมดสี่ตัว หน้าตา ถอดแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ อันดับต่อไป ถอดใบใบซักนะครับ ใบซัก ครอบน็อตใบซัก ใบซัก นี่น็อตยึดใบซักเบอร์สิบ บางบางบางครั้ง บางเครื่องก็ยากนะครับสำหรับใบใบซักเนี่ย บางเครื่องใช้ประจำจะง่ายหน่อย หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคอันนี้ยังโชคดี ง่าย ทีนี้จะถอดถังแล้วครับ สรุปแล้ว ใช้เบอร์ยี่แปด ถอดจะ ตอนนี้ต้องใช้เครื่องมือหนักครับ สำหรับใบใบตัวนี้ จะยากหน่อยนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้จะเอาถัง ผมกลัวเกลียวมันเสีย หาน็อตหาแหวนรอง อันนี้ใช้สองขาครับ เพื่อดึงถังขึ้น ครับท่าก็จะเป็นแบบนี้ ใช้บล็อกครับเบอร์สิบ เบอร์สิบเจ็ด ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวกากบาทจะแตก ถ้าถ้าถ้าไม่ออก จับตัวนี้ หล่อลื่นช่วยเลี้ยงครับ ค่อยๆนะครับใจเย็นๆอย่าอย่า ตึงตึงมือแล้วต้องต้องเลี้ยงพวกโซเน็ก หล่อลื่นเลี้ยงไว้ครับ ถ้าฝืนกากบาทก้นถังจะแตกก็งานเข้าเลย ถ้าถ้า ในกรณีที่ตึงมือแล้ว ต้องค่อยๆแบบเอาโซเน็กเลี้ยงไว้ให้มันขยับตัวให้ได้ครับ หลุดแล้วครับหลุดมา เลยเกลียวแล้ว เรียบร้อยครับ นี่น็อตรองกลัวเกลียว ยึดใบเสีย โอเคครับถอดใบ แล้วถอดยึด ถังแล้ว โอ้โหสะอาดครับ ใช้ได้ ดูภายในไหมดูภายในไหม เดี๋ยวตะแคงให้ดูไหม ไม่แตกต่างกันเลยครับ หลักการหลักการล้าง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับนี้แป๊บ เป็นไงครับหลังจากฉีดแล้วกับไม่ฉีดแตกต่างกันเยอะนะ ความสกปรก ในในกรณีที่ ไม่มีปืนแรงดัน สิ่งนี้ช่วยได้ แต่ออกแรงแต่ต้องออกแรงหน่อยนะ ถ้าถ้าไม่มีแรงดันก็ โอเคอยู่ อ่ะกรณีไม่มีไม่มีปืนเอาขัด ดูภายในอ่ะภายใน เมื่อเมื่อเมื่อถอดมาแล้ว เอาเต็มที่เลยนะครับ กำจัดสิ่งสกปรกให้หมด สำหรับภายนอกและภายใน ต้องล้างให้หมดนะครับล้างให้เกลี้ยงทั้งนอกทั้งใน เสร็จแล้วตากให้แห้งประกอบเข้าที่เดิม สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะ ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย แต่นำไปปฏิบัติที่บ้านของท่าน ถ้า มีปัญหาอะไร ถามได้เลยในกลุ่มนะครับถ้าเกิดติดขัดอะไรถามได้เลยแล้วเราจะแก้ปัญหาและตอบให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ